โอเคนี่ก็เราขอกลับสู่ทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็เข้าสู่เกม Minecraft แล้วครับผมเย้ นะครับวันนี้ก็ก็เวลาสำหรับเกม Minecraft ที่เคยในวันนี้ แล้วก็มาในรีวิว add-on กันอีกนั่นเองอ่าแต่ว่าโลกที่มาอยู่ในวันนี้เนี่ยเอ่อเรียกว่าโลกอะไรดี ถือว่าเป็นโลกอนิเมะละกันนะครับผมเอาจริงด้านขวาผลมันก็เขียนบอกอยู่นะ เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยมีหลากหลายตัวละครมากมายเลยนะครับใน add-on เดียวนะแล้วก็บอกเลยว่าเป็น add-on ที่เจ๋งมากๆเลยนั่นเองครับผมนะอ่าแต่ว่าก็จะไปเริ่มกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อๆไปด้วยนั่นเองครับผมถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วแล้วก็จะเราไปเริ่มการรีวิวกันเลยดีกว่าผมไปกันเลยโอเคผมนะและนี่ก็คือของที่เข้ามาใน add-on นี้นั่นเองปึ๊บนี่อ่าดูมันน้อยนะครับผมแต่ว่าก็ไม่น้อยนะ โอเคล้อเล่นนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีของในกล่องอะไรนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ในเมนูหมดแล้วนี่ นี่ครับผมก็คือตัวละครทั้งหมดนะที่ตอนนี้ใน add-on นี้มีนะครับผมนะก็จะมีตั้งแต่โอ้โหมีหลากหลายเรื่องเลยเห็นไหม ยำรวมกันเลยนะตั้งแต่ไททันนะครับผมอันนี้เป็น Black Clover นะฮะ Black Clover My Hero นะครับผม Dragon Ball Jujutsu นะฮะอันนี้น่าจะมาจาก Bleach ใช่ไหมที่เป็นอันคนแก่ๆนั่นน่ะเออนะฮะอันนี้เป็นเจ็ดบาปนะครับผมแล้วก็ One Piece นั่นเองนะฮะซึ่งแน่นอนนะผมว่ามันต้องมีตัวละครมากกว่านี้อีกนะฮะแต่ว่าต้องรออัปเดตนะครับผมน่าจะมีเพิ่มอีกนะฮะอ่ะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเรามาเริ่มจากตัวแรกก่อนเลยดีกว่าไหมเอาเป็นอ่ะเริ่มจากไททันก่อนเลยกันนี่โอเคผมปรากฏมานี่ก็จะเป็นหน้าเมนูแบบนี้เลยนะครับผมเอเลนเยเกอร์นะฮะไปมีเลือดหนึ่งร้อยนะ
Okay.
damage เจ็ดนะแล้วก็มีแบบอ่ามี skill นิดหน่อยนะมาไปเลยแล้วกันนะนี่ เห็นไหมพอกดแล้วมันก็จะแปลงร่างให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวถือดาบดีโอ้โห ดู detail ดีโคตรเฟี้ยวนะโอเคผมก็จะสังเกตด้านซ้ายบนนะก็จะเป็น skill นะครับมันจะมีสองท่าด้วยกันนะหรือจะท่าแรกเลยกันท่าแรกนี้น่าจะเป็นแบบไอ้นี่แน่เลยอะไอ้อะไรวะไอ้นี่เลยอะอ่าเขาเรียกว่านี่เป็นแบบการเคลื่อนย้ายสามมิตินั่นเองนะครับเคลื่อนย้ายสามมิตินะจะเป็นไง ที่ โคตรชอบเลยอะคือมันมีเห็นไหมมันมีแบบควันด้านข้างด้วยนะแล้วมันมีแบบมันมีแอนิเมชันอะเห็นไหมเออแบบมีแอนิเมชันการพุ่งนิดนึงนะฮะโคตรเจ๋งนะครับผมโอเคจะได้นะมันไม่มีเสียงอะถ้ามีเสียงน่าจะฟินกว่านี้นะฮะโอเคแล้วก็อ่ามีท่าต่อมานะฮะเป็นอะไรอะเป็นหมุนดาบปะ อ่าหมุนดาบ <laughs> ไม่หมุนเหมือนแบบว่าหมุนเหมือนรีวายเลยอะโคตรเฟี้ยวนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวเราขอลองกับอ่าพวกซอมบี้หน่อยไหมหรือจะเป็นยังไงนะฮะไหนขอลองดูถึงต้องนี่ ก็แรงอยู่นะเออทำไปเล่นไปนะแล้ว cooldown ก็ cooldown ก็เยอะด้วยนะฮะอ่ะโอเคช่างมันแล้วกันนะครับไปต่อนะโอเคผมเหมือนจะหมดแล้วแต่ยังไม่หมดนะเพราะแน่นอนนะครับเอเลนเนี่ยมันก็ต้องแปลงร่างเป็นไททันได้ใช่ไหมวิธีการแปลงร่างก็คือการกด transform นะครับผม นี่ทำการกันนิ้วตัวเองแล้วก็กลายเป็นไททันจู่โจมนั่นเองครับผม ไง โคตรเท่นะฮะดูแล้วมันมีสองท่าด้วยกันนะครับผมใช่ไหมท่าแรกนะไหนดูท่าแรกท่าแรกอ๋อต้องถือนี่ก่อนท่าแรกท่าแรกเป็นต่อยอะเป็นการทุบโอ้โหแผ่นดินแผ่นดินแผ่นดินจะถล่มนะฮะโอเคต่อมาท่าสองเป็นอะไรอะกระทืบเหรอเอาเป็นการกระโดดขึ้นแล้วก็อือหื โคตรแรงนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอ่าเอเรนนะฮะไปครับผมไปต่อมานะครับขอไปที่แอสตาเลยกันด้วยความรวดเร็วนะครับผมแอสตาเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสองท่าด้วยกันโอเคมาถือดาบก่อนนะนี่ดาบเจมันอุ้ยมีไอ้หนังสือด้วยอ่ะเออผมจำไม่ได้หนังสือเรียกว่าอะไรนะฮะโอเคมาเริ่มจากอันแรก อุ้ยมีการพุ่งเข้าไปเหรออุ้ยแต่ cooldown เยอะมากเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอขอเสกคำมีนิดนึงนะนะฮะมาขอดูท่าสองก่อนแล้วกันนะท่าที่สองเป็น อ๋อเป็นการแบบแกว่งดาบนะครับผมแต่ท่าแรกเป็นการพุ่งใช่ไหม อ่าเป็นการแบบบุกทะลวงอะไรประมาณนี้นะครับผมดูดิอุ้ยแอสตามันเท่ว่ะเออเท่ดีนะครับผมโอเคประมาณนี้นะดูแบบเอฟเฟกต์อะเอฟเฟกต์ทำโคตรดีนะครับผมมาส่วนอันนี้ transform ไม่ได้นะไม่มีตัวไม่มีอะไร transform นะครับผม transform ได้ไหมก็ transform ไม่ได้นะโอเคไปครับต่อมาก็เป็นอาโทโดนั่นเองจาก My Hero นะครับผมไอเป็นลูกครึ่งนะฮะลูกครึ่งจริงนะครับผมพอไฟแม่เป็นน้ำแข็งนะฮะมาดูนะครับเริ่มจากน้ำแข็งกันแล้วกันนะไป นี่อ๋อเป็นการแช่แข็งอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็โดน damage ด้วยนะฮะต่อมาเป็นไฟเหรอโอเคเป็นไฟนะเดี๋ยวเราดู เฮ้ยมันมีท่า มันมีท่าจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่ทันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอจะน้ำแข็งเรานี่ขอลองดูนะขอโดนไฟรอบนึงนะมาไฟฮึบ นี่เป็นการชาร์จแล้วก็ ฟาดเข้าไปประมาณนั้นนะครับผมก็ก็เท่ดีนะเออทำเล่นไปนะฮะมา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 ไปต่อแล้วกันนะ โอเคไม่มีอะไรแล้วตัวนี้ต่อมาเป็นคุริลินอ่าจากจากอนบอลนะครับผมโอเค ดูซิมีท่าอะไรบ้างอีกก็มีสองท่าแล้วอ่ะ อีกอันท่าแรกอันนี้มาพลังขึ้นเต่าปะ อ่าพลังขึ้นเต่าตู้มยิงเข้าไปนะผมใช่ไหมใช่แหละนะฮะมันก็คล้ายๆกัน อ่าเป็นการปั้นแล้วก็ยิงเข้าไปนี่ก็แรงนะแต่จะไม่ได้แรงมากนะครับต่อมาอันนี้ เดี๋ยว ยังไม่ได้กดเลยนะอันนี้เป็นอุ้ยโอ้อันนี้คือแค่ถือมันก็กดให้แล้วเหรอ อะไรเนี่ยยังไม่ได้กดที่ขวาเลย เป็นเหมือนกับการปั้นกงจักรนะครับผมแล้วก็ยิงออกไปนะขอลองดูนะเอาใหม่นี่เป็นการปั้นแล้วก็ยิงนะครับผมโอเคก็เท่นะมันไปนะครับผมไปต่อดีกว่าอย่างรวดเร็วนะฮะต่อมาขอไปที่ beach ก่อนแล้วกันอ่าไปที่ beach ก่อนนะครับผมนี่ประมาณนี้นะฮะโอเคอุ้ยอุ้ยมีท่าด้วยนะอุ้ยมีแอนิเมชันด้วยแค่เลือกตัวก็มีแอนิเมชันแล้วนะครับผมนี่มากับอะไรริวจินจักะนะครับผมเป็นเอาเป็นจักะลืมไปเรื่องบีบต้องเป็นจักะจักะอะไรอย่างนี้นะฮะโอเคมาโอเคผมเป็นปานไฟปะเนี่ยปานเพลิงปะเนี่ยพี่เป็นผู้ใช้เพลิงปะวะดูท่าฟันดิแอนิเมชันโคตรเท่อะชอบอะมายานี่อุ้ยตายเลยฟันทีก็ตายแล้วนะมามาเสกซอมบี้ก่อนนะครับผมมาฮะเอาท่าแรกนะครับท่าแรกปานเพลิงกระบวนที่หนึ่งฮึบนี่อุ้ย นี่มันเหมือนปานเพลิงจริงนะ <laughs> จริงถ้าถอด skin นี้ออกแล้วใส่เลยก็คุณก็เชื่อนะครับผมไปต่อมาท่าที่สองกระบวนที่สองไปฮึบ อ๋อเป็นการฟันรัวๆนะครับผมโอเคก็เท่นะชอบแบบเอฟเฟกต์อะเอฟเฟกต์รู้สึกว่าผู้พัฒนาเขาทำดีมากเลยอะโอเคอันนี้มีแบบว่ามี transform ไหมอ๋อมีนะฮะมีแบบ up level ขึ้นมาเว้ยเว้ยท่าแรกเป็นอะไรเนี่ยอันนี้เป็นอ่า โอ้ เดี๋ยว เป็นการแบบเหมือนกับดึงวิญญาณหรือเปล่า เป็นซอมบี้อย่างเงี้ยเท่ดีนะ แล้วก็ท้ายนี้ โอ้เป็นการฟันนะดาบอุ้ยมันเหมือนมันเหมือนปานเพลิงจริงอะ ดาบฟันเออถ้ามันใช่เลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะฮะสับบีนะครับผมไปต่อที่เจ็ดบาทด้วยกันนะฮะเจ็ดบาทตอนนี้ไม่มีแปลงร่างนะฮะมาขอแปลงร่างก่อนเลยเลย อาจจะไม่ต้องแปลงร่างหรอกแค่แปลงเป็นอันนี้ก็ตัวใหญ่แล้วนะฮะโอเคมีสองท่าเหมือนท่าแรกเป็น ก็เป็นการยิงแบบระเบิดนะครับผมท่าที่สองเป็นอะไร อะไรอ่ะอ๋อต้องรออัปเดตนะครับผมตอนนี้ก็มีแค่ท่าเดียวนะโอ้เสียดายอ่ะเวลาแบบพวกตัวใหญ่มันเปลี่ยนมุมกล้องไม่ได้เลยเว้ยเอออยากจะดูแบบหน้าตาหน่อยว่าหล่อเหลาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะก็ไม่ได้นะครับผมโอเคไม่เป็นไรนะโอเคต่อมาผมเหลืออยู่สองเรื่องสุดท้ายนะไปที่โกโจกันละกันอ่าเอาไปไปที่อิตาโรริก่อนนะผู้ผิดนะฮะโอเคไปที่อิตาโรริก่อนนะครับผมนี่มีอยู่สองท่าด้วยกันนะครับผมท่าแรกเป็นหมัดธรรมดา โซก็เป็นตัวประกอบนะก็เป็นการแบบปล่อยหมัดธรรมดาไม่มีอะไรมากนะครับอิตาโรรินี่เออต่อยไปต่อยไป ต่อมาอันที่สองเป็น Black Flash หรือเปล่าน่าจะเป็น Black Flash นะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะฮะขอลองดูนะหนึ่งสองสามฮึบอ่านี่ไงอันนี้เป็นแบบเอฟเฟกต์ติดตัวนะฮะใช่ไหมเป็นเอฟเฟกต์เป็นเอฟเฟกต์ใช่ผมสามารถแบบต่อยแบบชงเชงชงเชงได้อะไรประมาณนี้นะโอเคโอ้ก็เท่นะเท่ดีนะครับผมชอบชอบนะโอเคหมดยัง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 ไม่หมดนะโอเคนั่นหมดแล้วนะครับโอเคต่อมาผมต่อมาไปกันต่อที่อาจารย์โกโจเลยละกันอ่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนขอดูก่อนมันแปลงร่างได้เปล่าไอ้ตาโรริอ่าไม่ได้นะฮะนึกว่าแบบกดแปลงแล้วเป็นสุกุน่าอะไรเงี้ยไม่ได้นะไปโกโจซาโตรุมานี่ แง่เราเราไหมเอาจริงผมว่าไอ้ผู้พัฒนาเนี่ยผมเคยรีวิว add-on ของมันแล้วแหละนะฮะรู้สึกว่าผู้พัฒนาเขาน่าจะมี add-on ด้วยนะครับผมแบบตัวอื่นนะแบบของจิจุหรือเปล่าไม่รู้แต่ทำไมมันหน้าโกโจมันคุ้นจังเลยวะแต่ไม่เป็นไรเป็นเวอร์ชันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับผมโอเคมาเริ่มจากอันแรกเลยอันนี้เป็น Black Flash เหมือนกันโอเค Black Flash ก็ต่อยธรรมดานะนี่เอฟเฟกต์นะครับผมต่อมากระบวนที่สองอันนี้คืออะไรอ่ะ มุกเกนอ่าเป็นการเปิดมุกเกนนะครับผมก็ มันผักเหรออ่าเป็นการผลักเห็นไหมดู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  ใช่ป่าวะแต่ผมว่ามันมันเพิ่มมันเพิ่มแรงหรือหรือเปล่าน่าจะมีส่วนนะเป็นการแบบเปิดมุกเกนอะไรอย่างนี้นะแต่ต่อมามาใส่เวทสีฟ้าผมไปใส่เวทสีฟ้าปั้นปั้นปั้นแล้วก็ยิงอู้ ดูดไหมแต่ไม่ดูดนะฮะระเบิดอย่างเดียวแต่ไม่ดูดเว้ยเออแปลกดีนะแล้วสุดท้ายใส่เวทสีแดงปั้นไป ยิงแล้วก็ตู้มนี่แรงนะครับแต่เสียดายนะมันไม่มีสีม่วงมะนะมันจะได้แบบทะลุทะลวงไปเลยอะไรอย่างนี้นะฮะมาขอขออีกสักรอบขออีกสักรอบนี่ยิงไปเออสีฟ้านี่ คอมโบสีแดงมาเลย <laughs> ยิงมาพร้อมกันเลยได้ไหมนะนี่ตายหมดนะครับผมโอ้เกิดกับโกโจมันตัวบั๊กแล้วนะฮะโอเคมีอัปเกรดไหมไม่มีนะฮะมันก็ตั้งธรรมดาเก่งแล้วพี่นะเกิดมาเทพอยู่แล้วไม่ต้องไปอัปเกรดอะไรหรอกนะฮะโอเคแล้วก็สุดท้ายนะครับเรื่องสุดท้ายของเรานะนี่ก็คือวันพีซนั่นเองอ่ามาเริ่มจากโซโลกันเลยอ่าต้องไปกลับกันไหมโซโลได้ไหมไม่ได้หรอ คือโซโลยังไม่เสร็จว่างั้นโอ้เสียดายนะโอเคไม่เป็นไรนะครับไม่เสร็จไม่เป็นไรนั้นลูฟี่ก่อนแล้วกันอ่าน่าเป็นต้องต้องเป็นลูฟี่ก่อนมั้งนะฮะ โอเคผมมานี่ดูลูฟี่แล้วดีโอ้โคตรแบบโคตรใช่อ่ะคือผมรู้สึกว่าชอบโมเดลมันมากเลยแบบเออมันทำปั้นออกมาดีมากเลยนะเป็น สาม ดี ที่ดีมากโอเคเริ่มจากท่าแรกเลยอันนี้เป็นแบบโอล่าโอล่ารัวๆนะฮะไปนี่รัวๆรัวๆบอกเลยนะฮะอุ้ยมี pirate ด้วยนะ pirate ด้วยนะครับผมโอเคมาขออีกขออีกขออีกท่าที่สองน่าจะเป็นแบบ ต่อยแบบมันจะยางยืดว่าตุ้มอ่าทำมือใหญ่นะครับแล้วก็ต่อยไปประมาณนี้นะครับผมเออโหดนะลูฟี่โหดนะครับแต่ยังไม่หมดนะเพราะว่ามันสามารถ transform ขึ้นได้อีกนั่นเองนี่ เห็นไหมเป็นเกียร์ห้าครับผมนะ ดูดูแอนิเมชั่นนี่นี่โอ้โหโอ้โหสายฟ้าเทพเจ้าสายฟ้ามาเองโอ้ไม่ใช่นะโคตรเท่ครับผมไม่ดูท่าวิ่งเห็นไหมเวลาวิ่งมันจะแบบเหมือน <laughs> มีกลมๆไปด้วยเป็นโซนิกอะไรอย่างงี้นะฮะ <laughs> โอเคผมมาครับเราจะท่าแรกเลยท่าแรกเป็นอะไรท่าแรกเป็น เท้า อ่าตัวใหญ่แล้วก็เอาเท้ามากระทืบนะครับผม เออชอบไปมันไม่ได้กระทืบด้วยเท้านะมันใหญ่ทั้งตัวก่อนเลยนะก็ค่อยลงมานะแต่มาเป็นสายฟ้านี่อ๋อเหมือนเรียกสายฟ้าเป็นดาบแล้วก็ฟันเฉยๆนะมาท้ายล่ะอันนี้อุ้ยวันนี้ท่าไม่ตายอ๋ออ๋อนี่ท่าไม่ตายขึ้นจากบนฟ้าแล้วก็ลงยิงหมัดลงมานะครับผมโอเคก็โหดนะเดี๋ยวขอขอดูท่าแรกอีกรอบดิ ชอบท่าที่สุดละมันอูรูตายเนี่ยเอ้ย damage เยอะเหมือนกันนะทำซอมบี้ตายทั้งวงได้นี่ก็ถือว่า damage ก็เยอะพอตัวเลยนะเนี่ยโอเคขอดูท่าซ้ายไหมโอเคขอดูดิมันขึ้นไปข้างบนแล้วก็ หมัดลงมาเออนี่ก็ตายหมดนะฮะจะรอดได้ไงวะ <laughs> โหขนาดนี้นะครับผมเนี่ยโมเดลโคตรดีเลยนะครับผมนะก็โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับไอ้ตอนนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะรีวิวคนตัวหรือเปล่าเออขอดูแป๊บอ่ะน่าจะหมดแล้วนะคือจริงๆมันอาจจะมีตัวลับหรืออะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมว่าน่าจะรออัปเดตนะครับว่าตอนนี้มันก็เท่าที่เห็นก็มีอยู่เท่านี้นะ
Okay.
เท่าที่เห็นมีอยู่เท่านี้นะครับผมโอเคเอ่อก่อนจากกันนะอีกนิดนึงแล้วกันนะฮะมันจะมีเหมือนกับ มันจะมีแบบเป็นอันนี้ด้วยอ่าเป็นม็อบนิดหน่อยนะแต่ก็ ม็อบมันก็ไม่ได้อะไรมากอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดูนะฮะเนี่ยม็อบก็เป็นน่าจะเป็นตัวพวกเมื่อกี้แหละนะครับแต่ว่าเป็นเวอร์ชันม็อบแค่นั้นเองนะมันจะตีกันไหมไม่น่ามั้ง เออไม่น่าตีกันนะยกเว้นเราจะไปตีเขาเขาจะตีเรานั่นเองนะนี่เป็นไงก็จะยืนเรียงกันแล้วก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยเออทำไปเล่นไปนะครับนะก็โอเคสำหรับนี้นะของเตอร์ซีนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าใครถ้าเกิดว่าใครอยากเล่น mod นี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนั่นเองนะฮะสวัสดีผมเตอร์ซีขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าเกิดชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการที่ต่อไปด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่หน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม bye จ้าบ๊ายบาย